ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมแม็กกาลาจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูครับ All New D-Max 1.9 ครับกับสีจากสีขาวนะครับ เป็นสีน้ำเงินเข้มเหลือบม่วงนะครับ ตัวเนื้อสีนะครับเป็นสีผสมพิเศษของทางอู่แบงก์กาลาด ให้เพื่อนๆมาดูความเงาความเนียนของเนื้อสีได้เลยนะครับ พร้อมแลกเกอร์นะครับ เป็นแลกเกอร์นกแก้วครับผม ทางอู่ของผมจัดแลกเกอร์นกแก้วให้ลูกค้าทุกคันนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยครับ คันนี้นะครับเป็นงานเคลมประกันภัยกรุงเทพประกันภัยป.1 ครับ ลูกค้าท่านนี้ได้รับเงินคืน 14,000 บาท ให้เพื่อนๆดูความเงาได้เลยนะครับ เม็ดสีด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ ทางอู่ของผมนะครับ รับประกันงานสี 1 ปีเต็มมีปัญหาใดๆเข้ามาเคลมซ่อมได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อแบงก์กาลา0867875548 ครับ ขอบคุณครับ